สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับมาทำภารกิจ เพาะดำนานะครับดำนาที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอำเภอห้วยกระเจ้าวันนี้พี่อำนาจนะครับได้ให้เรามาทำการบันทึกวิดีโอนะครับแล้วก็ถ่ายทำนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับครับอันนี้ก็โอ้โหในกล้องมองเห็นเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็คืออันนี้เป็นก้านาดำนะครับดำได้อยู่ที่ ระยะอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนสิบสี่นะครับสิบสาม สิบสอง สิบสี่ประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นเครื่องเพาะกล้านาดำ เครื่องรดนาดำนะครับ นะตัวนี้สี่แถวดำนะครับผมพร้อมอุปกรณ์หว่านปุ๋ยนะครับ นี่กำลัง นี่ก็ระยะนะครับผมประมาณนี้นะฮะ การดำนาเนี่ยครับผมก็ช่วยแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็การกำการได้ข้าวที่มีข้าวพันธุ์สม่ำเสมอกว่านะครับไม่มีข้าวปลอมปนนะครับ นะสิ่งที่ต้องการนะเป้าหมายวัตถุประสงค์หลักก็คือกำจัดพันธุ์ปนนั่นเองนะครับ สามก็คือช่วยลดค่าใช้จ่าย ในการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับผมนะ นะฮะนี่คือยกระบบลงไปปุ๊บแล้วก็ขีดมีตัวขีดเส้นด้านข้าง นะครับ อันนี้คือเราซ้อมกันดำกันเป็นวันแรกนะครับนะแปลงแรกกันเลยนะครับผมสับมือใหม่หัดดำ ทั้ง ลูกน้องแล้วก็ลูกพี่นะครับผมนะแล้วก็ดำ อันนี้มีน้ำนะครับก็การทำนาก็ต้องดูน้ำนะครับมัน ไอ้ฝั่งน้ำเนี่ยคือข้าวจมดินไปเลยนะครับผมแล้วฝั่งนู้นเราก็จะลึกหน่อยดำลึกหน่อยนะครับ การทำให้ที่ดินเสมอเนี่ยก็มีผลช่วยให้อย่างมากเลยนะครับผมนะ แต่ว่าตรงที่ที่เรามีน้ำแค่เฉาะแฉะครับว่า ทิวต้นข้าวนี่ จะเป็นแถวเป็นแนวกันเลยทีเดียวนะครับผมนะนี่เห็นไหม สวยงามเลยนะครับผมนะ ไปยาวเลยนะครับผมนะ นี่คือระบบดำข้างหลังที่มีถังก็คือตัวที่ใส่ปุ๋ยหรือแปลงเป็นที่ทำนาหยอดได้นะครับผมนะ นะครับว่าดำสม่ำเสมอ แต่เบื้องต้นต้องฝึกปรือกันนิดหนึ่งนะครับการใช้เครื่องจักรนะครับถ้าเราคล่องเราเข้าใจรถก็จะดำได้สวยกันทุกแถวทุกแปลงแบบนี้นะครับผมนะ นี่เราก็จะเลี้ยวนะครับก่อนจะเลี้ยวเราก็จะยก ยกขึ้นก่อนนะครับปึ๊บนะครับผม นี่นะครับแล้วก็เลี้ยว นะฮะ
ทำไม่ให้มันนั่นยังไงนะ
พี่ยกขึ้นมันก็ไม่ดำแล้ว แค่นี้แหละพี่แค่ยกขึ้นครับ พี่อำนาจแค่ยกขึ้นมันก็ไม่ดำแล้ว ยกขึ้นมันก็ไม่ดำแล้ว ไม่ดำนะครับเดี๋ยวยกห่างขึ้นเขาจะไม่ทำงานแล้วครับแค่นั้นเองเขาจะทำงานตอนเฉพาะลงอย่างเดียวนะครับผม นะครับอันนี้คือ อ่า นี่มีล้อกันจมด้านหน้าด้วยนะครับผมสี่แถวดำก็จริงแต่มีล้อกันจมตัวนี้เป็นยันม่านะครับ นี่คือยันมา นะตัว E E โฟ อะไร พี อี โฟ นะครับผม พี อี โฟ นี่หางลงมาแล้วนะครับ นะตบขวานะปุ๊บกาดลงปุ๊บดำนะพี่อำนาจเป็นคนละเอียดนะครับผมนะติดตามพี่ได้ในช่องทางอ่าฟาร์ม อ่าลืม แทนคุณนะฮะ เราเป็นเจ้าของฟาร์มแทนคุณนะครับผมทำงานกับเชฟดังๆเยอะนะครับพี่อำนาจนะครับผม เชฟดังๆในระดับประเทศนะครับผมนี่ ดูนะครับข้าวจะอร่อยไม่อร่อยดูนี่ครับ ดำสวยโอ้โห ดำเนียนเลย นะครับนี่ครับดูด้านข้างนะครับ กรีดน้ำเป็นร่องเลยนะครับผมนะนี่ให้ดู ครับ สวยกริบ โอ้โห สงสัยเป็นที่ฝีมือคนดำมากกว่านะครับผมดำยังไม่สวยเท่าพี่อำนาจเลย โอเคฝากไว้กับ รถดำนามือสองญี่ปุ่นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมช่างเบิร์ดรายงานนะครับจาก แหลมกระเจากาญจนบุรีวันนี้ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวไปดูกันที่หลังนะครับสวัสดีครับ